ความคืบหน้าอดีตผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีเรียกเงินเว็บไซต์พนันออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าช่วงเช้าวันนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นพลเรือนได้เพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นชุดเดียวกันกับนางสาวโบที่ถูกตำรวจสภ.คูคตควบคุมตัวไปเมื่อวานนี้โดยผู้ต้องหารายดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องในคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินขณะนี้ทราบเส้นทางการเงินทั้งหมดแล้วคาดว่าสัปดาห์หน้าจะทราบตัวผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
นะก็อย่างนี้ในเรื่องของชลบุรีที่ผมรับมอบหมายมาหนึ่งเรื่องนะครับนะเอ่อเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งได้ตัวเอ่อผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับที่เราออกหมายจับไว้ร่วมกับโบนะครับนะก็เป็นผู้ชายนะครับนะก็ตอนนี้กำลังนำตัวเข้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อในในส่วนนี้เนี่ยเอ่อความเชื่อมโยงต่างๆนะครับนะเราได้ข้อมูลได้การใช้โทรศัพท์ต่างๆได้เส้นทางการเงินมาหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเอ่อเราจะเห็นร่องรอยทั้งหมดนะว่าในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั้นมีใครบ้างนะรวมถึงในเรื่องของตำรวจ จะมีใครเกี่ยวข้องเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกไหมนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอ่อต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ก็ตั้งใจว่าจะวิเคราะห์ในช่วงในวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการสอบสวน ต่างๆนะครับวันนี้ ในเรื่องของการ เรื่องหมิ่นเรื่องเรื่องดูเรื่องเรื่องละเมิดหน้าศาลนะครับเมื่อวานเราก็ทำหนังสือถึงศาลเรื่องศาลธัญญะศาลจังหวัดชลบุรีศาลมีนบุรีไปแล้วนะครับนะก็ในส่วนนี้ ท่านผู้พิพากษาก็คงจะมีการดำเนินการในเรื่องของการละเมิดหน้าศาลก็คือการทำรายงานเท็จนะเพื่อจะไปขอหมายจับนะเหล่านี้เป็นในเรื่องของการละเมิดหน้าศาลทั้งสิ้นนะครับเราก็ทำหนังสือรายงานศาลไปแล้ว ส่วนเรื่อง จะเข้าหรือไม่เข้าพรบ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับส่วนนี้เราทำหนังสือไปถึงอัยการสูงสุดแล้วไปถึงท่านอธิบดีอัยการสอบสวนแล้วนะครับส่วนนี้ก็ อยู่ระหว่างอัยการท่านพิจารณานะครับนะว่าจะเข้าในเรื่องของความผิดตามพรบอุ้มหายหรือไม่นะครับนะก็ส่วนนี้เนี่ยคิดว่าท่านอัยการน่าจะแจ้งผลได้ในสัปดาห์หน้า นะครับนะก็ถ้าเข้าเราก็ต้องแจ้งความผิดเพิ่มเติมก็ต้องรับโทษหนักมากขึ้นนะครับครับผม
ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนวงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่ออธิบดีสำนักงานการสอบสวนโดยอ้างว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองได้กระทำความผิด ตามพระราชบัญญัติปราบปรามการทรมานหรือพรบอุ้มหายรวมทั้งมีการร้องเรียนว่าเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์นั้นยืนยันว่าตนเองในฐานะผู้บังคับบัญชาจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิดหากพบพยานหลักฐานชัดเจนก็จะให้ออกจากราชการไว้ก่อนอย่างไรก็ตามส่วนตัวไม่ได้มองว่านายอัจฉริยะเป็นคู่ขัดแย้งแต่มองว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบการทำงานของตำรวจในยุคปัจจุบันและเรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจตรวจสอบตำรวจหากมีการตรวจสอบการทำหน้าที่ก็สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมดเพราะเจ้าหน้าที่ ดำเนินการทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมาและยืนยันว่าจะไม่มีการฟ้องร้องกับนายอัจฉริยะอย่างแน่นอนส่วนการตรวจสอบการทำหน้าที่ของชุดปฏิบัติการที่ถูกร้องเรียนกล่าวโทษนั้นตรวจสอบแล้วพบว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการถูกต้องไม่มีการข่มขู่หรือกระทำการใดที่เข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติอุ้มหายในการจับกุมผู้ต้องหานั้นก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายซึ่งภายหลังการสอบปากคำเสร็จสิ้นนายอัจฉริยะก็ได้โทรศัพท์หาตนเองและแจ้งว่าจะขอประกันตัวผู้ต้องหาซึ่งตนเองก็อนุญาตให้ประกันตัวตามปกติ
คือเรื่องนี้นะครับเอ่อเรื่องมันเกิดที่ชลบุรีนะครับแล้วมันจะขยายไปถึงเอ่อถึงสำนักงานไซเบอร์นะครับนะแต่ว่าเอ่อประเด็นเนี่ยนะครับนะวันนี้ผมก็ต้องกลับเรียนว่าเอ่อในฐานะผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนสืบสวนนะครับเราไม่ใช่คู่แย้งกับใครนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องตำรวจจับตำรวจนะครับนะเพราะฉะนั้นแน่นอนเมื่อเป็นเรื่องตำรวจจับตำรวจนะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกมาเองแหละครับว่าใครเกี่ยวข้องบ้างนะก็ต้องเรียนตรงว่าในเรื่องของคุณอัจฉริยะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบนะครับเราจะไปมองคุณอัจฉริยะว่าเอ่อเป็นคู่ขัดแย้งนะเราต้องมองว่าเขาเป็นหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบนะเพราะฉะนั้นในการทำงานของเราเองวันนี้นะเราทำเอ่ออย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ทำแบบแบบมืออาชีพและเพราะฉะนั้นใครจะตรวจสอบเอ่อเราก็ตอบคำถามได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยึดหลักนี้นะครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือเอ่อรีบดำเนินคดีรีบสะสางทั้งหมดให้เสร็จ นะครับเอ่อแล้วก็ปิดคดีให้ได้นะครับส่วนระหว่างทางเนี่ยใครจะตรวจสอบก็ตรวจสอบไปนะครับแต่การตรวจสอบนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถตอบคำถามได้หมดเพราะเรา ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมตำรวจทุกคนนะแต่อยู่บนพื้นฐานของหลักความยุติธรรมหลักความเป็นจริงนะครับก็คือทำกฎหมายให้เป็นกฎหมายทำตรงๆง่ายๆส่วนลูกน้องผมก็ตามนะครับก็ต้องกราบเรียนว่าลูกน้องผมเองนะถ้ามีพยานฐานนะถ้าพบว่าเป็นผู้กระทำความผิดนะครับถึงแม้ว่าอยู่ในชุดทำงานเนี่ยนะครับนะก็ต้องสองเท่า นะครับผมก็ต้องเรียนตรงว่าถ้าเป็นลูกน้องผมเองนะครับ ที่ดูแลกันมาที่ช่วยเหลือมาแล้วเอามาทำงานนะครับส่งเสริมจนเติบโตมาทุกวันนี้นะครับ ถ้าไปทำผิดซะเองนะครับนะ ไม่ใช่เพียงเฉพาะดำเนินคดีอาญาแล้วสั่งช่วยการนะครับจะให้ออกไว้ก่อนเลย นะครับถ้าคนอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ออกแต่ลูกน้องผมเนี่ยต้องให้ออกไปก่อนนะเพราะถือว่าอะไรครับเลี้ยงดูมานานแล้วฟูมฟักมานานนะครับนะถ้ายัง ถ้าผมทำแบบนี้ถ้ายังทำนอกจาก แบบที่ผมทำนะฮะก็ต้องเว้นไม่ได้นะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ